สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์อีกแล้วนะคะกับดวงประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 16 เมษายน ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะมีเรื่องการงานการเงินความรักและที่สำคัญมีเลขเด็ดด้วยนะมาดูกันค่ะว่าทั้ง 7 วันจะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้คุณรวยคุณเฮงคุณปังบ้างเริ่มที่วันจันทร์นะคะได้เทพพระพุธนะคะการพูดการเจรจาจะประสบความสำเร็จในเรื่องการทำงานถ้าใครจะวางแผนทำอะไรก็ตามแต่อยู่ในเกณฑ์เฮงในเกณฑ์รวยในการทำงานพูดจาดีได้เงินพูดจาไม่ดีก็ระวังจะเสียชื่อตัวเองนะคะที่สำคัญจะพูดอะไรให้คิดเยอะๆในเรื่องการเงินอาจจะตึงๆบ้างในช่วงต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ไปแล้วจะแฮปปี้การเงินคล่องไหลปื้ดไหลปื้ดเลยค่ะส่วนเรื่องความรักจะเหงาเหงาเซ็งๆหน่อยถ้าคนที่มีคู่เนี่ยยังโอเคบ้างยังมีความมูมี่มูมี่กันบ้างแต่ถ้าคนโสดเนี่ยจะเหงาเหงาหน่อยในช่วงสัปดาห์นี้ก็ต้องระมัดระวังใจตัวเองอย่าดราม่านะจ๊ะ ส่วนคนวันอังคารนะคะได้ไพ่กามเทพนะคะไพ่ใบนี้นะคะมองในเรื่องการงานจะมีปัญหาจุกจิกจู้จี้กวนใจค่อนข้างเยอะแล้วรู้สึกเซ็งรู้สึกเบื่อ ค่อยๆปล่อยผ่านไปเดี๋ยวทุกอย่างจะดีแต่ในเรื่องการเงินมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะกับเรื่องฟุ่มเฟือยไร้สาระจะจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นออกไปค่อนข้างเยอะต้องวางแผนดีๆส่วนเรื่องความรักถ้าใครเป็นคนโสดแล้วก็แก้วขอแสดงความยินดีด้วยจะมีหัวใจที่พองฟูเลยค่ะเพราะจะมีคนมาขายขนมจีบแล้วก็ดีด้วยแซ่บด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่รักมีคนรักอยู่แล้วถ้ามีหลายๆคนต้องวางแผนดีๆต้องป้องกันนะเพราะมันมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ถ้าคุณโอเคมีแฟนเดียวอ่ะมีคนเดียวอ่ะมันง่ายแต่ถ้ามีหลายคนต้องระมัดระวังป้องกันดีๆนะคะ แล้วก็คนวันพุธค่ะ ได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินในเรื่องการทำงานอยู่ในเกณฑ์เจรจาพาทีประสบความสำเร็จได้รับการสนับสนุนอุ้มชูอย่างดีแต่ในเรื่องการเงินมีรายจ่ายเยอะแยะมากมายไปเลยโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัวเรื่องที่บ้านฉะนั้นวางแผนใช้จ่ายดีๆเดี๋ยวก็เฮงเองค่ะส่วนเรื่องความรักนะคะมีเกณฑ์ไปหวานแหววไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนกับคนรักอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ดีแฮปปี้แน่นอนส่วนคนโสด ไปเที่ยวกับครอบครัวระวังจะได้หวานใจกลับมานะคะอาจจะได้จาก ใน area ที่เราไปพักผ่อนนั่นแหละถือว่าแซ่บอยู่ส่วนคนวันพฤหัสนะคะได้ไพ่พระพิฆเนศปางประธานพรในการทำงานมักจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาแต่จำไว้ว่าคนอย่างคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถผ่านได้แน่นอนแล้วก็จะมีผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสให้คุณก็คว้าเอาไว้ทำให้มันดีที่สุดในเรื่องการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลนะคะอะไรที่เราวางแผนเอาไว้ว่าจะได้เงินก็จะได้อะไรที่วางแผนต้องจ่ายก็ต้องจ่ายค่ะถือว่าแฮปปี้ส่วนเรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ชิลๆอยากปลีกวิเวกอยู่คนเดียวซะมากกว่านะคะในกรณีอย่างนี้แต่ในกรณีที่คุณเป็นคนที่กำลังมีปัญหากับแฟนให้นิ่งให้เงียบเดี๋ยวความรักของคุณจะดีขึ้นเองค่ะส่วนคนวันศุกร์นะคะ ได้ไพ่พระรามแผงสอนนะคะอยู่ในทิศทางที่ดีวางแผนจะลงทุนทำงานอะไรก็ตามโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆก็ตามแต่ประสบความสำเร็จได้รับการสนับสนุนอุ้มชูเป็นอย่างดีอยู่ในทิศทางที่ดีส่วนเรื่องการเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมไม่ว่าจะซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถซ่อมแซมร่างกายก็จ่ายกันตามเนื้อผ้าเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองส่วนเรื่องความรักถ้าเงียบๆเหงาๆแอบเล็งแอบชอบใครอยู่ก็สามารถเดินหน้าจีบได้เลยเพราะว่ามีโอกาสจะประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นข่าวดีเชียวนะคะส่วนคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะได้ไพ่พระอรุณเทพบุตรหมายถึงการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆพร้อมกับลงมือทำอยู่ในทิศทางที่ดีใครที่ทำงานวางแผนเอาไว้ว่าจะทำงานเกี่ยวกับสินค้าออนไลน์หรือคนต่างชาติต่างภาษาเลิศทำเลยอย่าคิดเยอะทำไปแล้วประสบความสำเร็จได้รับการสนับสนุนอุ้มชูเป็นทิศทางที่ดีมากๆเลยค่ะและที่สำคัญในเรื่องการเงินนะคะมีเกณฑ์รับเงินจากโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือเงินแบบฟุกๆมีเกณฑ์ถูกหวยอะไรแบบนี้เข้ามาด้วยก็ขอแสดงความยินดีนะคะส่วนเรื่องความรักมีเกณฑ์จะเจอคนถูกใจที่อยู่ต่างประเทศหรือต่างเมืองต่างจังหวัดกับคุณนะคะเข้ามาขายขนมจีบเพียงแค่คุณเปิดใจรับรองข่าวดีมาแน่นอนค่ะส่วนคนวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่เทพพระอังคารคือการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาและอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องไฟต้องต่อสู้ไม่เคยได้อะไรง่ายๆในการทำงานก็เหมือนกันมักจะมีคนอิจฉาริษยาหรือพูดใส่ไคล้ใส่ความให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจเวลามีเรื่องอะไรเข้ามาในถึงหูคุณเนี่ยคุณก็แค่เคลียร์ตามเรื่องไม่ต้องไปชวนทะเลาะต่อนะคะเดี๋ยวจะดีเองส่วนเรื่องการเงินอยู่ในเกณฑ์กลางๆไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมากก็ถือว่าลอยลำไปนะคะส่วนเรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ที่อยากจะเอาชนะแฟนอยากจะควบคุมแฟนอยากจะบงการแฟนใจเย็นๆความรักไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ค่ะแค่ค่อยคุยกันไปก็จะดีแล้วนะอ่ะส่วนเลขมงคลที่สำหรับทุกคนจะเอาไปเสี่ยงโชคได้ มาตั้งใจฟังกันเลยเริ่มที่วันจันทร์นะคะวันจันทร์เลขนำโชคคือ44กับ45นะคะ44กับ45ส่วนคนที่เกิดในวันอังคารเลขนำโชคคือ26กับ02ย้ำนะคะ26กับ02วันพุธเลขนำโชคคือ55กับ57ค่ะ55กับ57แล้วก็วันพฤหัสนะคะเลข10กับ11ก็คือ11นั่นเอง10กับ11นะคะ แล้วก็คนที่เกิดในวันศุกร์เลขนำโชคคือ11แล้วก็15 11และ15ส่วนคนที่เกิดในวันเสาร์เลข70นะคะกับ17 17กับ70นะจ๊ะและวันสุดท้ายวันอาทิตย์นะคะเลขนำโชคคือ33และ39ค่ะ33และ39นี่คือเลขนำโชคของทั้ง7วันนะคะใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะ